ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา โตโยต้าที่ CNG นะครับคันนี้เป็น CNG โรงงานมาจากตลิ่งชันนะครับ สอบถามลูกค้าตอนมาอาการเป็นไงลูกค้า
ก็สะดุดครับแล้วก็หนักสุดก็ดับครับ แล้วรถตัด แล้วก็อะไรนะสัญญาณเตือนใช่ไหมโอเค
สัญญาณเตือนกล่องล็อกอีกนะคันนี้ก็มาอาการแรกก็คือ เข้าแก๊สแล้วดับนะครับสั่นแล้วดับ พอล้างหัวฉีดเสร็จเข้ามาเอากล่องล็อกอีก คันนี้ก็ปลดล็อกกล่องไปเรียบร้อย ก็ล้างหัวฉีดออกมาก็ค่อนข้างสกปรกเลยน้ำดำเลย คันนี้ก็เจอหัวที่1กับหัวที่2ที่เสียนะครับก็เปลี่ยนหัวฉีดไป2หัว ก็ตอนนี้กลับมาใช้งานเป็นไงบ้างครับลูกค้าหลังจากเรามาเทสกัน
อ๋อก็ดีมากเลยครับเรียบร้อยขอบคุณมากครับ
ครับตอนนี้ก็วิ่งนิ่งแล้วนะเหยียบนิ่งนิ่งและรอบมาตามปกติ อาการสั่นสะดุดไม่มีก็ขอบคุณลูกค้าจากตลิ่งชันนะครับขอบคุณครับ กับโตโยต้าที่ CNG จากบางซื่อเครื่องสั่นหนักเลย ตอนนี้เข้าแก๊สแล้วเครื่องสั่นมากเลย โอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันนิดนึงเครื่องดับไปแล้วนะ เดี๋ยว ลูกค้าบอกว่าเป็นมาได้กี่วันแล้วครับ
2 วันนะที่ดับอะครับแต่ที่แบบ
สั่นๆมานานแล้วเหรอ
แต่สั่นนะนานแล้ว
โอ้โห สั่นมานานแล้วเพิ่งจะดับได้2วันอ่ะโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราเช็คระบบแก๊สกัน
ครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาล้างหัวฉีด โตโยต้าอัลติสนะครับ จากบางซื่อนะครับอาการรอบเดินเบาสั่นเข้าแก๊สระดับนะครับ เริ่มล้างน้ำที่1นะครับ ก็จากที่เห็นจะมีหัวที่2นะครับออกมาค่อนข้างดำมาก อาจจะเสียได้นะครับ ปัญหารั่วซึมดูแล้วไม่มีนะคันนี้ เราล้างกัน2ครั้งนะครับครั้งละ150เป็น300ครั้งนะครับ ที่หลักๆก็จะมีหัวนี้และหัวที่2รอดูอีกทีตอนน้ำที่2นะครับ ครับตอนนี้เป็นการล้างน้ำที่2ครับเริ่มล้างน้ำที่2นะ ก็ยังมีออกมาดำบ้างนะครับ แต่ตอนนี้หัว1 2 3 4ก็สะอาดแล้วนะครับไม่ออกมาดำเหมือนตอนแรกครับ เดี๋ยวเราล้างกัน2ครั้งนะครับครั้งละ150เป็น300ครั้งนะครับด้วยระบบ flushing เดี๋ยวรอดูอีกทีตอน ประกอบกลับนะครับ นี้เป็นน้ำที่1นะจากล้างไป ก็ค่อนข้างหนักมากนะครับคันนี้ ตอนแรกมีหัว2นะออกมาดำอยู่หัวเดียวแต่ว่าล้างไปล้างมาก็จะมี3กับ4ด้วยนะก็คือดำ เกือบสูบเลย โอเคครับ เทสรั่วนะครับโตโยต้าอัลติสจากบางซื่อนะครับ โอเคครับไม่มีรั่วนะครับเราไปเทสรถกันนะครับ